หัวข้อเรื่องโกสิยวรรคสิกขาบทที่สามเรื่องพระฉัพพัคคีย์ข้อที่แปดสิบสองโดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกคหบดีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นพระฉัพพัคคีย์กล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามการกระทำสังฆาฏิแห่งคนเยี่ยมจำนวนหนึ่งคือเอาคนเยี่ยมขาวหน่อยหนึ่งบวชไว้ที่ชายสังฆาฏิแล้วให้ทำสังฆาฏิแห่งคนเยี่ยมจำนวนเหมือนอย่างเดิมนั้นแลบรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ให้ต่อสิกขากลางก็พากันติเตียนโพธนาว่าจากไหนพระฉัพพัคคีย์จึงได้ถือเอาคนเยี่ยมขาวหน่อยหนึ่งบวชไว้ที่ชายสังฆาฏิแล้วให้ทำสังแล้วให้ทำสังฆาฏิแห่งคนเยี่ยมจำนวนเหมือนอย่างเดิมนั้นเล่าแล้วกราบทูลอย่างนั้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าหัวข้อประชุมสงฆ์ทรงสอบถามลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในประเทศเรียกเขาหมู่นั้นในประเทศเรียกเอือกันแล้วทรงสอบถามพระฉัพพัคคีย์ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายหากว่าพวกเธอถือเอาคนเยี่ยมขาวหน่อยหนึ่งบวชไว้ที่ชายสังฆาฏิแล้วให้ทำสังฆาฏิแห่งคนเยี่ยมจำนวนเหมือนอย่างเดิมกันแลจริงหรือพระฉัพพัคคีย์พระฉัพพัคคีย์ทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าหัวข้อทรงติเตียนพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่าดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลายการกระทำของพวกเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของชาวนาใช้ไม่ได้ไม่ควรทำอยากให้พวกเธอจึงได้ถือเอาคนเยี่ยมขาวหน่อยหนึ่งบวชไว้ที่ชายสังฆาฏิแล้วให้ทำสังฆาฏิแห่งคนเยี่ยมจำนวนเหมือนอย่างเดิมนั้นเล่าการกระทำของพวกเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของพวกเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้วหัวข้อทรงบัญญัติสิกขาบทพระผู้มีพระภาคทรงติเตียนพระฉัพพัคคีย์โดยอาเขปริยายอย่างนี้แล้วการโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมักมากความเป็นคนไม่สันโดษความผู้ดีความเกียจคร้านการทนแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความกำหนัดอับอายที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอาเขปริยายทรงอาธรรมคำมีคาถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่บ่สมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล เราอย่างวันอย่างอีหาโมแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์อีกบางอันคือเพื่อความละวานีแห่งสงฆ์หนึ่งเพื่อความชำนาญแห่งสงฆ์หนึ่งเพื่อความมุ่งอดผู้เอ่ยยากหนึ่งเมื่ออยู่ชำนาญแห่งภิกษุผู้มีกินเป็นที่นาหนึ่งเมื่อว่างานอาสวะอันอย่าวังเงอในปัจจุบันหนึ่งเมื่องานใหญ่อาสวะอันอย่าวังเงอในอนาคตหนึ่งเมื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่งเมื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่งเมื่อความตั้งมั่นแห่งพระธรรมหนึ่งเมื่อถึงอาภาวินัยหนึ่งอยู่อ่อนภิกษุทั้งหลายอ่อนแก่พวกเธอพึงยกอิริยาบถนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าว่าอย่างนี้หัวข้อพระบัญญัติข้อที่สามสิบสองจุดสามอาเหิงภิกษุให้อาเหิงภิกษุผู้ให้ทำอาเหิงภิกษุผู้ให้ทำสังฆไว้มึงคือเอาหนเยี่ยมยำล้วนสองล้วนหนเยี่ยมขาวเรียกส่วนที่สามหนเยี่ยมแดงเรียกส่วนที่สี่อาภิกษุไม่ถึงเอาหนเยี่ยมยำล้วนสองล้วนหนเยี่ยมขาวเรียกส่วนที่สามหนเยี่ยมแดงเรียกส่วนที่สี่ให้ทำสังฆไว้เรียกที่สังหิยาปาอิอีหัวข้ออิหาบทวิภังค์ข้อที่แปดสิบสามอีที่ชื่อว่าไม่อาจไว้ที่ชื่อว่าไม่อาจไว้อาจทำขึ้นที่ชื่อว่าสังฆาตใจเอียผ้ารองนั่งที่เขารอไม่ใช่คอบทว่าผู้ให้ทำคือทำเองก็ตามชายให้ทำก็ตามคำว่ามึงคือเอาหนเยี่ยมกับล้วนสองล้วนว่าว่ามึงช่างคือเอาหนเยี่ยมกับล้วนกับกับสองช่างบทว่าหนเยี่ยมขาวเรียกส่วนที่สามคือหนเยี่ยมขาวกับกับหนึ่งช่างบทว่าหนเยี่ยมแดงเรียกส่วนที่สี่คือหนเยี่ยมแดงกับกับหนึ่งช่างคำว่าอาภิกษุไม่ถือเอาหนเยี่ยมกับล้วนสองล้วนหนเยี่ยมขาวเรียกส่วนที่สามหนเยี่ยมแดงเรียกส่วนที่สี่ว่าว่าไม่ถือเอาหนเยี่ยมขาวหนึ่งช่างหนเยี่ยมแดงหนึ่งช่างทำเองก็ดีชายให้เขาทำก็ดีเรื่องการเรื่องการทำไว้เรียนทุกโมในประโยชน์ที่ทำเรียนที่สักยีเรียนงานการทำมาต้องเยียสละเยียสงอาสาหรือบุคคลอยู่อ่อนภิกษุทั้งหลายอ่อนแอภิกษุมึงเสียสละการทำงานอย่างนี้หัวข้อมีอีเสียสละเสียสละเยียสงมีสู่ร่วมกันมึงเข้าไปหาสงห่มผ้าบทยาลาสงอย่าเรียกว่าอาบเท้ามีอยู่ผู้แย่วันกล่าวว่านั่งอายกวันลงมือกล่าวอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าการทำผืนนี้ของข้าพเจ้าไม่ได้คือเอาคนเหยียบขาวหนึ่งช่างคนเหยียบแดงหนึ่งช่างให้ทำแล้วเป็นของยำยาชาลาข้าพเจ้ากาลาการทำผืนนี้แก่ยงหันชาลาแล้วเมืองแสดงอาวาสมีอยู่ผู้ชาลาผู้สามารถเมืองรับอาวาสเมืองคืนการทำอียากาลาให้ด้วยอยากอีอยากอมาวายา ว่าอย่างนี้ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์ยงของข้าพเจ้าการขาดผืนนี้ของภิกษุมีชื่อนี้เป็นของจับยาชาลาเกิดชาลาเยสงข้าขอพอพังของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์มึงให้การขาดผืนนี้แก่ภิกษุมีชื่อนี้ขอห่อยาชาลาเยหากามีสูรูปนั้นพึงเข้าไปหามีสูหลายรูปผมผ้าอุจาราสงฆ์จะเรียกว่าอาเท้ามีอยู่ผู้แย่วันกาว่ายังอายงวายงมือเอาอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าการขาดผืนนี้ของข้าพเจ้าไม่ใช่คือเอาหวนเหยียบเขาหนึ่งช่างหวนเหยียบแยงหนึ่งช่างให้ทำแล้วเป็นของจับยาชาลาข้าพเจ้าชาลาการขาดผืนนี้แก่ท่านทั้งหลายท่านชาลาแล้วเมืองแสดงอาบัติมีอยู่ผู้ชราผู้สามารถเมืองรับอาบัติเมืองคืนการขาดอีแก่ชาลาให้ด้วยอย่างอีอย่างอำว่าวายาว่าท่านทั้งหลายขอโยงของข้าพเจ้าการขาดผืนนี้ของภิกษุมีชื่อนี้เป็นของยำยาชาลาเออชาลาแล้วแก่ท่านทั้งหลายอาหัวพอพังของท่านทั้งหลายถึงที่แล้วท่านทั้งหลายเมืองใครการขาดผืนนี้แก่ภิกษุมีชื่อนี้หัวข้อยาชาลาแก่บุคคลมีสูรูปนั้นเมืองเข้าไปหามีสูรูปหนึ่งห่มผ้าอุจจาระสงฆ์จะเรียกว่ายังอายงวายงมือเอาอย่างนี้ว่าท่านการขาดผืนนี้ของข้าพเจ้าไม่ใช่คือเอาหวนเหยียบเขาหนึ่งช่างหวนเหยียบแรงหนึ่งช่างให้ทำแล้วเป็นของยำยาชาลาข้าพเจ้ากาลาการขาดผืนนี้แก่ท่านท่านชาลาแล้วเมืองแสดงอาบัติมีอยู่ผู้ลากาลากันเมืองรับอาบัติเมืองพึงการขาดที่เหียกาลาให้เรื่องคำว่าข้าพเจ้าให้การขาดผืนนี้แก่ท่านอย่างนี้หัวข้อบทภาษายีอยากอยู่อย่างอามีสาหิยาวายิงีหอหิแวยิพีการขาดโยนทำค้างไว้มีอยู่เอาหย่อให้สำเร็จเองเด็กหญิงอย่างนี้ต้องอาบัติวายิงีการขาดโยนทำค้างไว้มีอยู่ใช้ให้ผู้อื่นก็มีอยู่ใช้ให้ผู้อื่นทำหย่อนโยนสำเร็จเด็กหญิงอย่างนี้เด็กหญิงอย่างนี้ยาต้องอาบัติวายิงีการขาดคนอื่นทำค้างไว้มีอยู่ทำต่อให้สำเร็จเองเด็กหญิงอย่างนี้ต้องอาบัติวายิงีการขาดคนอื่นทำค้างไว้มีอยู่ใช้ให้ผู้อื่นทำต่อจนสำเร็จเด็กหญิงอย่างนี้ต้องอาบัติวายิงีหัวข้อลูกโอมีอยู่ทำเองว่ายีขายผู้อื่นทำว่ายีว่าขายเป็นของอื่นต้องอาบัติของโอมีอยู่มีอยู่ในฉันทะที่คนอื่นทำไว้แล้วใช้ถอยต้องอาบัติของโอหออาจารย์วันอีวันหอที่แบบเห็นว่า มีผู้ถือเอาหนเหยียบขาวหนึ่งช่างหนเหยียบแดงหนึ่งช่างแล้วคำหนึ่งมีนูถือเอาหนเหยียบขาววางว่าหนเหยียบแดงวางว่าแล้วคำหนึ่งมีชูถือเอาหนเหยียบขาวล้วนหนเหยียบแดงล้วนแล้วคำหนึ่งมีนูกับเปลี่ยนเพกานก็ดีทำเครื่องราบพื้นก็ดีเป็นบ้านก็ดีหนึ่งเป็นเมืองคู่ก็ดีเป็นออกหวานก็ดีหนึ่งมีนูมีอดยานีหนึ่งมีชูอาหิอามีอาหนึ่งไม่ต้องอาบัติแลโอหิยาวะยิหาหัวหิสามโยมหอยิหาอิยาวะยิอีโอหิยาวะหิสองยิหาหัวหิสามโอหิยาวะหิสองยิหาหัวหิสามปัลลกาอาเวภาคายิหาโมอาเวภาคายิหาโมว่าเยกาคำว่าเยกาเวียนนนข้าพเจ้าอยากอาจไว้ในท้าวเววาในท้าวเวภาคายิหาบทนั้นมีวินิจฉัยอย่างนี้ร้องบทว่าอันเออาหินิกาวามีความว่าไอ้มีคนเยี่ยมขาววาฮีชายแห่งสังฆะหนุนอายุว่าที่ชายภาชานั้นร้องบทว่าอาเวภาคาแปลว่าหนองนวลบทว่าอาคากาภาแปลว่าพึงถือเอาบทว่าโหยานิยากังแปลว่ามีอีแดงบทว่าคำว่าชาวเวตุลาอาคากาภาข้างอาไว้เอาเยซูอุปสงค์อย่าให้ทำผลอย่าให้ทำด้วยผลเยี่ยมมีนวลวันนี้เมืองท่าการถามว่าอ่อนวยแก่ความเรียกอ่านทรงแสดงคำนี้อีกอย่าว่าอีหนูมีความประสงค์อยากทำด้วยผลเยี่ยมมีประมาณเท่าไหร่ในผลเยี่ยมมีประมาณเท่านั้นผลเยี่ยมยำสองนวลผลเยี่ยมขาวหนึ่งนวลผลเยี่ยมแดงหนึ่งนวลคำที่เหลือมีอาคาเงินทางนั้นเรียกทางอุทานเรียกเงินออกเรียกเหมือนโอหิยาวาโอหิยาอีหาโมกันเองอีหาโมนี้โอเหือกยาเมืองท่าว่าเป็นอิริยาและอาอิริยาอย่างเดียวพอถือเอาและไม่ถือเอาทำอย่างนี้แน่ปัลลกาเอวาภาหาอีหาโมหิสามโย